สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการซื้อของเก็งกำไรนะว่า อ่า ตัวผมอ่ะ อ่า นี้เป็นเหมือนความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ก็คือผมมีหลักการยังไงบ้าง ถ้าจะซื้อของเก็งราคา ก่อนอื่น ของชิ้นนั้นน่ะ ถ้าราคามันจะถูกอะนะ มันจะต้องมีกิจกรรมในเกมอะมาช่วย อย่างเช่นสมมติกล่องสุ่ม กล่อง อย่างยกตัวอย่างกล่องสุ่มนี้นะ มันก็จะมีเนี่ย ช่วงที่เป็นเนี่ย gift box อ่า costume มอไซค์ อะไร farming อะไรอย่างเงี้ย คือช่วงไหนที่มีคอมีกล่องที่สุ่ม costume นั้นได้อะ costume นั้นจะถูก แต่ถ้า costume นั้นไม่สวยอะ มันก็ไม่น่าซื้อมาเก็บเพื่อเก็งราคา แต่ถ้า costume นั้นมันสวยอะ ซื้อเก็บไว้ รอวันที่กล่องมันหมด มันก็จะมีราคาขึ้นมา อารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนของสวยงามอะ วันใดวันหนึ่งอะที่มันได้มาง่ายๆ มีเยอะๆอะ มันก็ราคาถูก แต่พอวันหนึ่งอะที่มันหมดไปแล้ว มันเริ่มหายาก พอแบบไม่มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้ได้ costume นั้นมา มันก็จะราคาแพงขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่เป็น costume นะ อย่างสิงโตผม ผมอยู่เซิร์ฟทีนะ สิงโตผม ผมซื้อมาตอนกล่องมันมีสุ่ม costume สิงโตตัวเนี้ย มันแค่ สิบแปด เอ็ม เรามาดูราคาตอนนี้ดีกว่า อ่า ปึ๊บ ดีคา costume costume จะอยู่ข้างล่างสุด อ่ะ อันนี้คือของอัน อันล่าสุดตอนนี้ เห็นไหม คือมันไม่ บางคนเขาอาจจะไม่ค่อยชอบรสมันอะไรเงี้ย ก็จะแบบราคาถูก หรืออาจจะเป็นเพราะ ไอ้นี่นะ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้มันมีสุ่มอยู่ เดี๋ยวพอไม่มีสุ่มอ่ะ มันก็ค่อยๆหมดไปเรื่อยๆ มันก็จะราคาแพงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสิงโต เดี๋ยวหาสิงโตก่อนอยู่ไหน มีไหม มีไหม มีแต่ machine แมช อ่ะ เนี่ยเห็นไหม อย่างอันเนี้ยของผมคือเนี่ย ไอ Lion Bull เนี่ย ตอนเนี้ยต่ำๆก็ประมาณ สามสิบ กว่า M จากตอนแรกอ่ะมันแค่ประมาณ สิบแปด เอ็ม มันขึ้นมาเกือบเท่าตัวเงี้ย ถ้าสมมติวันนั้นอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วก่อนที่ costume มัง costume สิงโตอ่ะมันจะหายไป เราซื้อมาตอน สิบแปด เอ็ม ใช่ไหม แล้วเรามาขายในจังหวะที่มันหายไปแล้วหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ย ราคามันก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบ เอ็ม สมมุติเรามาขาย สามสิบห้า เอ็ม เนี่ย มันก็จะโดนภาษีไปประมาณ สาม เอ็ม สาม เอ็ม ห้า ใช่ไหม ตี สมมติตีไปเราได้มา สามสิบ เท่ากับว่าเราได้กำไรต่อชิ้นนะประมาณ สิบ เอ็ม ถึง สิบสอง เอ็ม อารมณ์ประมาณเนี้ย มันก็อาจจะขายออกช้านิดหนึ่ง แต่ว่ามันออกได้ ถ้าเกิดมันเป็นของสวยงามอะนะ ของสวยงามอะ ถ้าเป็น costume ก็จะเน้นที่ความสวยงามใช่ไหม กับความ limited costume ปีกก็เหมือนกัน อย่างช่วงเนี่ย ช่วงที่มัน มันคือ costume อันไหนนะ ไอ้ที่เป็นปีก ปีกสีฟ้าแหลมๆ เหมือน เหมือนเพชรอะ แบบอะไร เหมือนคิตตันอะไรเงี้ย สีฟ้ามันคือ costume ไม่ใช่หลอด เนี่ยไอไอ Machine Wing เนี่ยตอนแรกอะตอนช่วงที่ว่ากิจกรรมมันอาทิตย์แรกที่มันกิจกรรมมา คนเปิดกล่องเยอะใช่ไหม costume เนี้ยราคาแบบสิบกว่าประมาณ ยี่สิบ เอ็ม อะไรเงี้ย พอดูตอนเนี้ยมันเริ่มไม่มีคนขายแล้ว มันเริ่มมีน้อยในตลาด ราคาก็ขึ้นมา ยิ่งนานวันนานวันยิ่งของแบบสวยแล้วของ rare อะไรเงี้ย ยิ่งนานวันนานวันมันก็จะยิ่งแพงขึ้นได้ อย่าง costume ไอไอปีกไอแมทไอเนี่ย Mechanic Wing เนี่ย อย่างอย่างต่ำๆตอนไอไอ Fairy Wing เนี่ยไอ Fairy Wing อ่ะตอนที่ผมซื้อสิงโตมาตอนนั้นมัน สามสิบ เอ็ม เอง ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น ห้าสิบเก้า เอ็ม แล้ว และอีกอย่างหนึ่งต่อมาก็คือ ทุกคนตอนเปิดเซิร์ฟอ่ะ มันจะมีใบ costume ใช่ไหมใบคอสเอ้ยไม่ใช่ มันจะมี costume แจกให้เราคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้าประมาณ สอง ชุด ซึ่งไอ้สองชุดนั้นช่วงแรกๆคนก็ย่อยย่อยมาแบบมี ไอ ดี ไก่อ่ะย่อยมาแล้วก็เอามาขายใช่ไหม ช่วงนั้นนะของล้นตลาดราคามันก็จะแบบล้นล้นเฮ้ยราคามันก็จะถูกเพราะว่าของมันล้นตลาดคนซื้อไม่ทันอะไรเงี้ยพอมาตอนนี้ของราคาก็จะค่อยๆเริ่มขึ้นมา ของเริ่มเริ่มขึ้นมา มันอยู่ในหัวข้ออัปเกรด item costume score อ่าดูอย่างดูอย่างเป็น Skill Amp Skill Amp ตอนนั้นน่ะมันประมาณแบบ ยี่สิบ เอ็ม เอง ถูกลงเยอะนะ พอผ่านมาตอนเนี้ยจะเดือนหนึ่งแล้ว เกือบเดือนแล้วที่เกมเปิด ราคาขึ้นมาเท่าตัวหนึ่ง ถ้าตอนนั้นน่ะใครช้อนไว้อะสัก สิบยี่สิบ ใบอะไรเงี้ย มาขายตอนนี้สักใบละสี่ สี่สิบสี่ เอ็ม ก็ได้มาใบละ สิบ เอ็ม อะไรเงี้ย ยี่สิบ ใบก็ได้ สองร้อย เอ็ม แล้วอารมณ์ประมาณเนี้ย ถึง M ตอนนั้นอ่ะ มันจะแพงใช่ไหม ถ้าเราซื้อจังหวะตอน M ประมาณ ห้า บาท หก บาทเงี้ย อ่า มันก็ยังได้กำไรอยู่ เพราะว่า M ราคายังไม่ได้ตกจากตอนเดือนที่เพิ่งเปิดมากเลย เพิ่งลดมาประมาณบาท สอง บาทเอง ต่อมาสมมุติ อ่ะ อย่าง Penetration เป็นออฟที่โคตรแรเลย แบบมันเหมือนสุดแล้วสำหรับ costume อะ Penetration อะ มันก็จะแพงสุดๆใช่ไหม อย่างตอนนั้นอะ ราคามันลงไปที่ประมาณ แปดสิบ เอ็ม สี่สิบ เอ็ม อะไรเงี้ย เพราะว่าคนย่อยมาได้เยอะ พอย่อยชุดฟรีมาได้ ก็ไม่เห็นค่าของมัน ทุกคนก็เทขาย เทขาย เทขาย ผมก็เคยซื้อมานะ ตอนช่วงประมาณ หกสิบ กว่า เอ็ม อะไรเงี้ย ผมก็ซื้อมา หกเจ็ด ใบ แล้วผมมาลืมสักพักหนึ่ง แล้วผมก็มาปล่อยตอนช่วงประมาณเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม ออกนะ ออก ขายออกไปก็ได้กำไรมา สี่ห้าร้อย เอ็ม เลย คือตรงเนี้ยที่ผมจะบอกก็คือ ตัวแปรในการที่ของที่จะคิดนะ อ่ะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอมาที่รูนก่อน รูนอีกอันหนึ่ง แล้วจะมาบอกว่าตัวแปรสำหรับที่ผมคิดอะมันคืออะไรบ้าง อ่ะ ตอนนี้อย่างรูน รูนดูดเลือด ตอนนี้ก็จะขึ้นมาหลัก ร้อย เอ็ม แล้ว ร้อย เอ็ม ถึงแบบ ร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าสิบ แต่มันก็จะค่อยๆถูกลง หรือรูนแอม อย่าง rune แอมพวกเนี้ย มันเป็นเหมือนของ rare ก็จริงนะ แต่มันก็จะค่อยๆถูกลง แล้วทีนี้เรามามาคิดกัน ว่าทำไมมันถึงค่อยๆถูกลง ทั้งๆที่มันก็เป็นของ rare แล้วกล่องเปิดมันได้อะก็หายไปแล้ว อย่าง rune rune อะไรนะ rune ดูดเลือดเนี่ย มันอาจจะมีราคาดีดอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ตอนนี้มันก็จะค่อยๆไล่ลงราคาไล่ลงไล่ลงไล่ลง เพราะอะไร หนึ่ง ของ rare อย่างสมมติของ rare อย่างเพือกใบ option อย่างใบ option costume ไหนวะอ่ะสมมติเป็น penetration นะ ของพวกเนี้ยเมื่อ off แล้วอ่ะ มันหายไป มันสามารถแตกได้ คือสมมติ off รูสมมติจะ off penetration สามรู รูแรกโอกาสติดอาจจะ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ รูต่อมามันก็เหลือ เจ็ดสิบ รูที่สามอาจจะเหลือแบบจำไม่ได้ หกสิบ กว่าอะไรเงี้ยใช่ไหม มันมีโอกาสแตกบ่อย ซึ่งมันก็ตัดจะต้องใช้หลายใบ มันก็ทำแบบให้ของเนี้ย มันมีโอกาสหายมากกว่า rune อย่าง rune นะซื้อมาแล้วมันไม่มีโอกาสหาย ถ้าเรากดใช้คือมันอยู่ติดตัวไปเลย แต่อย่างใบ costume เนี้ย ถ้าวันใดวันหนึ่งมันเริ่มขาดแคลนหรือ คนเริ่มย่อยไม่ได้หรือสุ่มมาไม่ได้ ราคามันก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้น ถ้าจังหวะไหนที่แบบ อ่า อะไรนะ มีกิจกรรมอ่ะ แบบส่ง costume มาให้ในจดหมายถาวรเงี้ย สามารถย่อยได้ อย่างตอนเล่นเกาหลีอ่ะ มันเคยแจกประมาณรอบสองรอบมั้ง ช่วงนั้นอ่ะ ใบ costume ก็จะถูก พอผ่านจากช่วงจังหวะนั้นไปสักสักอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะ ราคา costume ก็เริ่มกลับมาแล้ว เริ่มราคาดีดกลับมา จะอารมณ์ประมาณนี้ แต่ที่ rune ต่อให้กล่องมันหายไปแล้ว สมมุติอย่าง rune ดูดเลือดอ่ะ มันกล่องมันมาอาทิตย์แรกๆมั้งใช่ไหมจำไม่ได้อ่ะ ช่วงที่เรียน rune ได้แล้วอ่ะ อ่ะมันมาอาทิตย์แรกที่เรียน rune ได้อะไรประมาณเนี้ย ช่วงนั้นอ่ะ rune ดูดเลือดก็ถูก พอกล่องมันหายไปปุ๊บ มันมัน drop ยาก พอมันหายไปปุ๊บ ราคามันก็เริ่มขึ้นขึ้นมาช่วงหนึ่ง พอถึงจังหวะที่คนมีกำลังซื้ออ่ะ ซื้อไปแล้ว เพราะว่า rune อ่ะ มันเรียนไปแล้ว อะไรนะ มันเรียนไปแล้วมันอยู่กับตัวตลอด มันไม่ต้องลบ ก็เท่ากับว่ามันก็พอมีคน คนมีตังค์อิ่มแล้ว ราคามันก็ต้องไล่ลงไปเรื่อยๆ มาหาคนระดับกลาง พอคนระดับกลางอิ่ม ราคามันก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ราคามันจะไม่ค่อยดีดเหมือนใบออฟ ถึงใบออฟอ่ะ มันจะมีที่กักใช่ไหม มันจะมีที่กัก อ่า ที่กักแบบเนี้ย ไหนว่า ไหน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  หาไม่เจอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่ะซิลเนี่ยมันจะมีที่กักแบบนี้ใช่ไหมแต่ แต่ว่ามันจะมีคนประเภทที่ อ่าจังหวะนั้นน่ะงบยังน้อยก็อาจจะออฟแค่แบบ critical damage ออฟแค่ออฟแอคออแอคแท็กอะไรเงี้ย พอจังหวะเริ่มมีเงินของเริ่มแบบเหลือๆแล้วก็อาจจะเริ่มมาทำ penetration ก็อาจจะทำคอร์สใหม่อาจ อาจจะต้องซื้อใบออฟใหม่แล้วใบออฟมันมีโอกาสแตกทำให้แบบ ใบออฟมันอาจจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆในตลาดอ่ะมันทำให้ใบออฟราคาขึ้นได้ ก็คือ สำหรับผมปัจจัยที่ผมคิดว่ามันมีผลต่อราคาของบางอย่าง คือแต่อย่างถ้าอย่างสมมติเป็นชุดอ่ะ มันเก็งกำไรยากนะเพราะว่าชุดอ่ะนานวันนานวันราคาจะยิ่งตกจะไม่ค่อยขึ้น ส่วนใหญ่ที่จะขึ้นก็จะเป็นของที่มันหาได้แค่บางช่วงเยอะๆ พอช่วงนั้นหายไปก็จะราคาขึ้น อย่างเช่นใบออฟ costume ช่วงไหนที่มีแจก costume ราคามันจะลง พอผ่านไปสัก สักระยะหนึ่งราคามันจะดี หรืออย่าง costume สวยๆ ช่วงที่มันมีกิจกรรมให้สุ่มหาหรือซื้อได้ ราคามันจะถูก ถ้าสวยนะ พอผ่านไปผ่านไป พอมันพอมันสวยแล้วมันมีคนอยากได้มา เพราะ costume อะบางคนอะแค่ความชอบไง คือมันสวยอยากซื้อก็ซื้อ ราคามันก็อาจจะซื้อในราคาที่แพงขึ้น คือตอนตอนมีเยอะๆไม่อยากได้อะไรเงี้ย แต่พอมันแพงแล้วอยากได้ ก็โดยปัจจัยก็จะมีเป็นกิจกรรมภายในเกมว่ามีของแจกหรือกล่องสุ่ม ที่ทำให้ได้สิ่งสิ่งนั้นอะ มากน้อย แค่ไหน ต่อมาก็เป็น ของชิ้นนั้นเมื่อใช้แล้วมันหายไปหรือใช้แล้วติดตัว คนเปลี่ยนบ่อยไหม ถ้าอย่างใบอย่าง option ในชุดอะ เป็นชุด costume อย่างเงี้ย คนก็อาจจะเปลี่ยนตามงบไปเรื่อยๆ อย่างผมตอนนี้ไม่มี เงินซื้อ อะไรนะ ไม่มีเงินออฟ ไม่มีเงินซื้อมาซื้อเจาะออฟ ถ้าผมจะออฟผมก็อาจจะออฟแค่ all attack เพราะว่ามันราคาไม่แพง แต่พอวันใดวันหนึ่งสมมติมีตังค์ผมก็คงจะอยากเปลี่ยนเป็น penetration อะไรเงี้ย มันก็คือยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้ แต่ถ้าสมมติเป็น rune อะ มันมีแค่บางช่วงที่แบบมีกล่องสลับไปเรื่อยๆ ว่าจะให้ rune ไหนสุ่มเข้ามาใน ในอะไรนะ ในในกล่องสุ่มกาชา แต่พอมันเรียนแล้วปุ๊บ มันติดตัว มันไม่มีวันหาย หรือเราไม่ต้องเปลี่ยนอีกแล้ว มันก็จะทำให้ราคามันถดถอยลงไปเรื่อยๆ แล้วมีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่าจะมี น่าจะมีประมาณนี้แหละ ก็คือแบบมีกิจกรรมในเกมช่วยไหม หรือว่ามันเป็นสิ่ง ของแรของสวยงามไหม แล้วก็เป็นสิ่งที่หายไปไหม ก็คือที่ผม อ่าที่ผมอาจจะมีคนถามว่าแนะนำอะไร อย่างผมก็น่าจะเป็นการเก็งราคา costume แบบที่มันสวยๆ เราเราดูแล้วเรายังชอบอะไรเงี้ย ช่วงที่มันถูกๆเนี่ยราคาแบบไม่เกิน ยี่สิบ เอ็ม เงี้ย เราก็อาจจะซื้อไว้ เราอาจจะไม่ต้องซื้อเยอะนะ แบบบางครั้งอ่ะซื้อเยอะอ่ะ ถ้ามันเจ็บตัวมันอาจจะเจ็บเยอะไง หรืออาจจะเป็น buy option buy off อะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น buy off ชุดธรรมดาอะไรเงี้ยนะ มันก็จะราคาถูกลงเรื่อยๆตามวันเวลา แต่ถ้าเป็น costume มันมีระดับเดียวไง มันมีแค่ระดับเดียวที่ใส่ costume เราก็มาดูดีๆว่า costume รอบไหน costume มอไซค์ถูก บางอันอาจจะมีคนร้อนเงิน เราคอยเช็คตลาดดีๆ บางวันเราอาจจะได้จับของถูกแล้วไปขายแพงในวันนั้นเลยก็ได้ เพราะมันจะมีบางครั้งจะมีคนที่เขาร้อนเงินอยู่ แบบหัวร้อนตีบวกแตกอะไรเงี้ย หรือออฟแตก ก็ต้องเอาของที่มีในตัวมาขายเพื่อหาเงินไปทำต่อ น่าจะประมาณนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ